สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาทำ ต้มกะทิสายบัวนะคะนี่ค่ะสายบัวเดี๋ยวเราต้องล้างด้วยเกลือก่อนนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีนี่ค่ะ ปลาทูนึ่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไป นึ่งก่อนค่ะ สักสิบห้านาที นี่ค่ะเดี๋ยวเราต้องเอาไปนึ่งก่อนกำลังตั้งเตาอยู่นะคะเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำมะขาม ผงปรุงรสค่ะหอมแดง แล้วก็นี่ค่ะเครื่องที่เราต้องตำก็จะมีพริกไทย หอมแดงกะปิค่ะเดี๋ยวเราต้องโขลกก่อนอื่นเลยเราก็นี่ค่ะ สายบัวเราต้องล้างด้วยเกลือนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องนึ่งปลาทูก่อนค่ะเราซื้อเป็นปลาทูนึ่งมานะคะแต่ว่าเราก็ต้องมานึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะสักประมาณยี่สิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ไปล้างสายบัวกัน เราต้องแช่ในน้ำเกลือสักประมาณสิบนาทีนะคะ เพราะสายบัวเรามันอยู่ในน้ำ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาล้างพอล้างเสร็จเราก็ต้องให้สะเด็ดน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราต้องล้างน้ำเปล่ารอบนึงนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันใส่กะปิลงไปค่ะ หอมแดงพริกไทยเราไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเราต้องการให้ ไม่ต้องการให้พริกไทยกลบ กลิ่นกะปิค่ะแล้วเราก็ตำเข้าด้วยกัน หอมปลาทูมากเลยค่ะ นี่ค่ะตำประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราตั้งกระทะกันเลยค่ะ เราเปิดไฟอ่อนนะคะเราก็ใส่กะปิลงไปคั่วค่ะ ให้กลิ่นกะปิขึ้นมาให้หอมค่ะ พอหอมดีแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะค่อยๆผัดลงไปก่อน เดี๋ยวรอให้กะทิร้อนให้ได้ที่ก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ หอม หอมแล้วค่ะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ผงปรุงรสค่ะ เทไม่ออก พอ พอควักออกมาชื้นนิดนึงก็ติดแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เข้าไป มะขามเปียกค่ะ ต่อไปเนี่ยค่ะ กะทิที่เรายังใส่ไม่หมดนะคะ รอน้ำตาลละลายอีกนิดนึงค่ะ ถ้ากะทิหนึ่งกล่องน้ำยังน้อยใช่ไหมคะ มันดูคลุกคลิกกุ๊กกิ๊ก เราก็เนี่ยค่ะ ถ้าเรากลัวกะ กะน้ำไม่ถูกว่าจะต้องเอาเยอะแค่ไหนเราก็เนี่ยค่ะ ใส่เข้ามาขอบเนี่ยค่ะ ถึงขอบ หนึ่งกล่องก็เท่ากับกะทิหนึ่งกล่องค่ะ เราก็ใส่เข้าไปก่อน แค่นี้ก่อนยังไม่ต้องหมดนะคะ เหลือไว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกนิดนึง หอมมากเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ สายบัวที่เราล้างไว้ค่ะ ปิดฝาค่ะ นี่ค่ะปลาทูที่เรานึ่งไว้ ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรา อุ้ย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เราเอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ ที่เป็นดำๆตรงพุงเราไม่เอานะคะ เพราะไม่งั้นรสชาติจะเปลี่ยนค่ะ เราก็เลาะเอา ก้างนี้เราก็เอาออก เราจะเอาแค่นี้ค่ะ เสียงนกดังๆ นี่ค่ะ เราจะใช้ประมาณนี้ค่ะ สองตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสายบัวกันค่ะ นี่จ้า สวยงาม ต่อไปเราก็เอาปลาทูที่เราแกะเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มกะทิสายบัวค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร อ่อนเค็มกับอ่อนเปรี้ยวค่ะ เราเติมน้ำมะขามนะคะ เค็มเราก็เติมเป็นเกลือ นี่ค่ะ ใช้เป็นดอกเกลือนะคะ เติมเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้น้ำมะขามละลายนิดนึง ก็จะได้คลุกคลิกพอดีค่ะ ถ้าเราต้อง เอ่อ เมื่อกี้เราเติมน้ำยังไม่หมดกล่องนะคะ นี่ค่ะ เหลือนิดนึง แต่แค่นี้ก็พอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมนิดนึง อืม พอดีค่ะ นี่นะคะ อุ้ยอุ้ย เพื่อความสวยงามนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ แต่เด็กเด็กๆเขาไม่ชอบหรอก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มกะทิสายบัวปลาทูค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ